สวัสดีค่ะ จากร้านเพิ่มสินการช่างนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวประตูกระจกอลูมิเนียมบานเลื่อนอิสระสามราง แต่บ้านหลังนี้พิเศษค่ะ ลูกค้าอยากเพิ่มลูกเล่นให้กับประตูกระจกนะคะ เลยเพิ่มคาดกลาง ตัวนี้เป็นคาดกลางญี่ปุ่นนะคะ สไตล์ของเขาจะเป็นแนวนี้เลย เป็นคาดกลางญี่ปุ่นจะคาดลงมาแบบนี้นะคะ การใช้งานอย่างนี้นะคะ จะเลื่อนอิสระได้ทั้งสามบานนี้เลย นี่ค่ะ กรณีที่ลูกค้าต้องการใช้พื้นที่เดินเข้าเดินออก ยกย้ายเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ๆ ตรงนี้นะคะ จะเลื่อนมาอย่างนี้ ห้องนี้เป็นห้องเก็บของนะคะ ลูกค้าต้องการให้มีกุญแจทั้งสองฝั่ง จะมีจับล็อกกดขึ้นกดลงอยู่ด้านใน ด้านนอกจะเป็นกุญแจบิด มีกุญแจให้สองดอกเหมือนในรูปนี้เลยนะคะ ด้านนี้ก็จะเลื่อนได้ค่ะ เหมือนกัน เลื่อนอิสระ เวลาที่เราต้องยกย้ายเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ๆ รถเข็นผู้ป่วยเข้าไปในห้องนี้นะคะ เข้าออกได้สบายเลยค่ะ กั้นห้องนะคะ เป็นห้องดีๆห้องนึงนี่แหละค่ะ นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหางานกั้นห้องกระจกอลูมิเนียมบานเลื่อนบานประตูนะคะ ทักหาร้านเพิ่มสินการช่างดูค่ะ เรายินดีให้บริการนะคะ วันนี้ร้านเพิ่มสินการช่างขอจบการรีวิว ประตูบานเลื่อนอิสระสามบาน พร้อมคาดการญี่ปุ่นไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ